ครับมาตามดูลูกปลาที่เรา เคยทำคลิปไว้นะครับ พ่อปลาป่าแม่แดงมุกทองนะครับ วันนี้พอมีเวลาก็มาถ่ายทำให้ดูนะครับ นะครับนี่ครับตัว ตัวนี้ออกสีแดงนะครับสีแดง เหมือนเหมือนทางแม่เลยนะครับถ้าแดงมุกทอง ในคอกนะครับถ้าปลาไม่ลอกก็จะประมาณนี้ครับก็จะ สีแดงเคลือบๆอย่างนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ มาทางสีเขียวนะครับ คล้ายๆปลาป่านะครับ อ่าก็เป็นสีเขียวเคลือบๆนะครับก็ ถือว่า ต้องพัฒนาต่อนะครับถ้าอย่างนี้ก็ถือว่าจัดว่าเป็นปลาแฟนซีนะครับในเกรด ธรรมดานะครับเกรดเลี้ยงเล่นนะครับ อีก คู่หนึ่งนะครับก็เหมือนกันนะครับ ก็จะคล้ายๆกันครับปลาในคอกก็จะประมาณนี้ ต้องพัฒนาต่อนะครับ สีได้มาแล้วครับสีเขียวเคลือบๆอย่างนี้นะครับใช้ ไฟฉายส่องนะครับในการถ่ายนะครับ การถ่ายทำใช้ไฟฉายส่องนะครับ มาดูอีกคู่หนึ่งนะครับ ปลาคอกนี้ ได้เจ็ดสิบกว่าตัวนะครับแต่ก็ โดนนะครับ ฝนตกครับมันล้นครับน้ำล้นปลาออกไปเยอะครับก็เหลืออยู่ประมาณแค่นี้นะครับ ก็มาถ่ายทำให้กันดูนะครับ มีบางท่านสนใจติดตามอยู่นะครับ อยากเห็น ปลาที่ เราเพาะเป็นยังไงนะครับ นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ บางตัวที่ หลุดไปกับน้ำฝนนะครับก็ น่าเสียดายเหมือนกันนะครับ ปลาแปลกๆน่าจะพอมีนะครับ อย่างคอกนี้ก็จะมี นะครับที่ ที่ถูกใจนะครับก็จะมี ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะแปลกๆกว่าเขานะครับ สียังมาได้อีกนะครับดูที่ ชายน้ำนะครับอันนี้ ตะเกียบเดี่ยวมาเลยนะครับ นี่ครับตะเกียบเดี่ยวของแท้นะครับมาข้างเดียวเลยนะครับมี ตะเกียบเดี่ยว ขาดไปข้างหนึ่งนะครับ ตัวนี้ นี่ครับที่ ที่ผมชอบนะครับน่าจะพัฒนาต่อได้ดูครีบเขานะครับ ดูครีบดูเครื่องเขานะครับสียังเข้าได้อีกนะครับ เนี่ยครับถ้าเราผสมข้ามก็จะมีปลาแปลกๆให้เราทำอย่างนี้นะครับ ถือว่าตัวนี้ผมชอบที่สุดนะครับ น่าจะมีสีหลากหลายเข้าไปอีกนะครับ ก็ ปลาก็จะเคลือบๆนะครับเดี๋ยวถ่ายทำให้ดูข้างบนครับ ก็จะเคลือบๆเบาๆประมาณ นะครับได้ ไอตัว copper มานะครับก็จะออก metallic นะครับสีเคลือบๆเบาๆหน่อยครับก็ได้ดังที่เราตั้งใจไว้นะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนะครับนี่ฮะ นะครับก็จะวาวๆนะครับสี ของปลาก็จะวาวๆอย่างนี้นะครับนะครับตัวนี้ แปลกแน่นอนครับตัวนี้น่าจะสวยแน่นอนนะครับก็จัดอยู่ ในกลุ่มของปลาแฟนซีนะครับน่าจะ หาตัวเมียใกล้เคียง ทำจำนวนต่อได้นะครับตัวนี้ถือว่าชอบชอบใจเลยนะครับ นี่ครับจะเห็นเป็น metallic นะครับ เขียวๆ metallic นะครับ ก็ได้เคลือบๆดังที่ตั้งใจอยู่นะครับสี metallic นะครับ นี่ฮะจะเคลือบๆประมาณนี้นะครับ นี่ครับสีเขาจะเคลือบอย่างนี้เหมือนเราตั้งใจไว้นะครับ ก็ถือว่า ถูกใจอยู่นะครับ นะครับ ตัวนี้ชอบที่สุดเลยนะครับ นี่ครับ ผสมข้ามก็จะมีปลาแปลกๆอย่างนี้ให้พัฒนาต่อนะครับตัวนี้นี่ครับสีน่าจะไหลเข้า มีสีหลายสีอยู่นะครับน่าจะแปลกๆอยู่ นะครับก็ ชอบใจอยู่ครับตัวนี้ น่าจะต่อไปได้นะครับ นะครับ ปลาที่เราผสมข้ามก็จะมี ปลาหลุดปลาแปลกให้ดูให้เห็นอย่างเงี้ยนะครับ นะครับก็ประมาณนี้นะครับถ่ายทำให้ดู สำหรับท่านที่สอบถามมานะครับท่านที่ติดตามดูปลาก็ประมาณนี้นะครับ ยังยังไม่นิ่งนะครับสีเขาสามารถ จะหลุดลอกไปได้อีกนะครับ ส่วนตัวแล้วก็ มีปลาที่ถูกใจอยู่เหมือนกันนะครับถือว่าไปต่อได้นะครับ ถือว่าไปต่อได้นะครับ ถ้าเราหยุด แค่นี้นะครับเราก็จะเป็นปลากลุ่มแฟนซีนะครับเป็นปลาแฟนซีนะครับปลาเกรดเลี้ยงเล่นทั่วไปนะครับแต่เรา จะนำไปพัฒนาต่อนะครับ เพื่อจะได้สายพันธุ์ที่แปลกๆขึ้นไปนะครับเราก็ เห็นตัวนี้แล้วนะครับก็จะผมก็จะไปทำต่อ เลยครับตัวนี้เลยนะครับ ครับก็ตามสัญญานะครับมาอัปเดตลูกปลาให้ดูนะครับ มาขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ หวังว่าคงจะสนุกกับการ เพาะปลากัดนะครับมาใจรักก็ทำกันไปนะครับ ทำเพื่อความสุขนะครับเพื่อความสุข ก็คง ได้ปลาแปลกๆไปไว้เชยชมกันนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับคลิปนี้คงแค่นี้ สวัสดีครับ